โอ้ยดูเหนื่อยครับ โอ้แข็งแกร่งมาก
โอ้ยนี่ต้องเร่งฝีเท้าอีกนะเนี่ยนะไปลูก
โอ้ยอ่อนแรงลงเยอะครับเวลาเหลือไม่ถึงสิบวิครับ ในการพลิกต้องเลยเส้นจึงจะผ่านนะครับ
ห้า
เวลาดีลูกเวลาดี เวลาดีมากใบเตย
ซูโม่ค่ะ มันเป็นกีฬาที่เป็นวัฒนธรรม กฎกติกาชัดเจนมาก
เป็นกีฬาที่มีเกียรติมากนะ
ใช่ค่ะ
พร้อม พักคิว
ไปแข่งที่ว่าสูงสุดที่สองของโลกนี่เรามีที่สองของโลกยืนอยู่ตรงหน้าเลยนี่
ที่สองของโลก
ไปกันใหญ่ละ
ขอเชิญพบกับนักกีฬาของเราครับน้องใบเตยจากไทยแลนด์
เฮ้ย
โอ้
ท่านคณะกรรมการเคยดูซูโม่มาบ้างไหมครับ
เคยฮะ
เคยบ้าง
แต่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกติกา
ไม่
ครับ
นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะจำลองการแข่งขันซูโม่ขึ้น
อืม
ซึ่งผมโชคดีเหลือเกินผมมีเชิญนักกีฬามาอีกสองท่าน
ค่ะ
มาร่วมสนุกในวันนี้ด้วยท่านคณะกรรมการครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับเชิญครับ พี่โตกับพี่หอยครับเชิญครับ เชิญครับ
ไป
พี่โตพี่หอยมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ ถอดรองเท้าด้วยครับ ท่านผู้ชมครับจะมีโอกาสได้เห็นโตใส่ชุดซูโม่แล้วครับ
บอกเลยว่าใจคุณได้มากคุณโต
ได้ขอบคุณครับ
ไปไป
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวเราคุยกับน้องต่อ เชิญครับ แมตช์พิเศษ ความยากของการเล่นซูโม่เนี่ยไม่ใช่แค่กำลังอย่างเดียวที่ใช้ในการต่อสู้กัน
ใช่ค่ะ
นะครับมันเป็นอะไรบ้างครับ
ก็ซูโม่เนี่ยก็ต้องไวด้วยค่ะ เพราะว่าเราแข่งขันเนี่ยระยะเวลาบางแมตช์เนี่ยไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึงสิบวินาทีด้วยซ้ำ
อ๋อ เหมือนว่าจะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับนักซูโม่สมัครเล่นของเรานะครับโตและพี่หอยครับเชิญครับ
สงสารโตอ่ะเอาโตกลับมาได้ไหมอ่ะ
เอา ดำเนินรายการสิครับคุณ
กติกาของ ซูโม่แพ้ชนะตัดสินยังไงครับ
ส่วนที่สูงกว่าฝ่าเท้าขึ้นมาโดนพื้นแพ้ค่ะรวมถึงผมด้วย
ผมด้วยฮะอะไรโดนพื้นเนี่ยถือว่าแพ้ทันที
หรือพูดง่ายๆว่ามีแค่ฝ่าเท้าเท่านั้นที่สามารถโดนพื้นได้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้ววงวงนี่แหละครับ
ตัววงนี้ก็คือ ถ้าออกนอกวงไปแพ้ค่ะ
โตครับเชิญครับ
แล้วก็จะนั่งมองหน้ากับพี่โตก่อน
ครับ
แล้วพี่ซุปก็จะบอกว่าขไมเตะ
คำไมเตะ
ใช่ค่ะเป็นการให้จดมือ
คำไมเตะแปลว่า ให้จดมือครับ
ใครจะกินหมูสะเต๊ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังใช่ไหม
คือให้เคารพกัน
โอ้ยไวใช่เรื่องกินเนี่ย
ใช่ค่ะ
คำไมเตะครับ
ขไมเตะค่ะแล้วก็เราก็จะจดมือ
ครับ ครับ
แล้วพอทั้งสองฝั่งจดมือทั้งสองฝั่ง
ครับ
พี่ซุปเห็นพี่ซุปก็จะสั่งว่าฮักเกี้ยว
ฮักเกี้ยว
ใช่
ได้ครับ
ใครอยากกินเกี๊ยวนะ
ฮักเกี้ยวฮักเกี้ยว โตทำตามน้องครับ
ครับ
แล้วก็มองสบตากัน
เอาละครับ สบตานานๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คำไมเตะ
ฮะ
ใช่แต่อ๋อ โอ้ต้องลงต่ำขนาดนั้นเลยครับโอเค เอาครับ
จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ
ครับ
พร้อม ฮักคิว
เฮ้ย เมื่อกี้ น้องเขาบอกว่าจะชนแล้วนะคะเขาโอเคคิดว่ามันคงต้องดันกันนะครับ พอฮักคิ้วเนี่ยรู้รู้รู้ตัวอีกทีคือตัวลอยอยู่อย่างนี้
เหมือนเหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะเมื่อกี้
เข้าเอวเลย
เหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะ
รู้ตัวอีกทีก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนใจฝ่อ
โอ้โหตาย
สู้ดิเราอะ
ยกเป็นถุงปุ๋ยเลย
เราอะ สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยก่อนแข่งนักกีฬาพูดถึงอีกฝ่ายก่อนครับพี่หอยอยากจะบอกอะไรกับน้องครับ
ไม่ต้องออมฝีมือ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
อย่างนั้นพี่กลับ
อ้าวพี่หอยดูน้องดูน้อง
เอาเลย
สบตากันก่อนครับ เขาไม่แตะ เต็มตัวนะครับ พร้อม ฮักคิว
เดี๋ยวนะ ต่อ พี่ พี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันลอยมันลอยออกมาแทบจะไปชนตรงนู้นเลย
ให้พี่เปลี่ยนชุดก่อนขอบคุณพี่หอยพี่โตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเร็ว
ทีมงานครับจัดเตรียมเวทีหน่อยครับเชิญครับ
มันรวดเร็วมากอะภาพเมื่อกี้พี่โจ ดูเป็นเหตุอุกชะกัน
ทางคณะกรรมการรู้สึกถึงความแข็งแรงของน้องแล้วเราจะท้าภารกิจจริงๆกับน้องใบเตยครับ สิ่งที่เราจะท้าทายน้องนั้น คนธรรมดาทั่วไปไม่น่าจะทำได้ครับมันคือสิ่งนี้ครับเตยครับ นี่คือสิ่งที่เราจะท้าทายน้องใบเตยครับ
โอ้
ล้อยางครับ น้ำหนักของเขาก็คือ เก้าสิบแปดกิโลกรัมครับ เราจะทำอะไรกับเจ้าล้อยางขนาดใหญ่นี้ทีมงานครับนำขึ้นมาเลยครับ
โห
โหนี่ล้ออะไรอ่ะ
นี่คือล้อรถแทรกเตอร์ครับ
อุ้ยหลายล้อด้วย
จะต้องเป็นล้อที่รับน้ำหนักได้ดีครับและแข็งแรงมาก
และตอนนี้มาถึงโจทย์ทดสอบความแกร่งของใบเตยด้วยยางแทรกเตอร์สามเส้นนี้ซึ่งมีน้ำหนักเส้นละ เก้าสิบแปด กิโลกรัม
ยก ยกเหรอ
ยกไปฝั่งนู้น
กี่ยก
บ้าถามจริง
เกมนี้ที่เราจะท้าทายน้องใบเตยก็คือให้น้องพลิกยาง พลิกเรื่อยๆพลิกเรื่อยๆพลิกเรื่อยๆให้ข้ามเส้นนี้ ให้ครบสามเส้นภายในเวลา เก้าสิบ วินาทีครับ หรือหนึ่งนาทีครึ่งขอกำลังใจให้น้องใบเตยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ประจำที่เลยครับ ในการพลิกต้องเลยเส้นจึงจะผ่านนะครับ
โอ้ยมันพลิกใช่ไหมปั้งปั้งอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
อือหือ
โอ้ย ต้องระวังโดนเท้าด้วยครับ
ไป
อีกครั้งหนึ่งครับ
ไปโอ้ย เบ็ดเสร็จห้า
ได้อยู่ได้อยู่
ดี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 
เวลาดีลูกเวลาดี
เยี่ยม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 
เวลาดีมากใบเตย
โอ้โห
อุ้ย
หนักนะ
แข็งแรงมากครับ เรียบร้อยครับ เวลาเหลือเยอะครับ
โอ้ยเวลาดีเวลาดี
เวลาเหลือเยอะครับ
ปึ๊บ ดูเขาแม่คุณเอ้ย
ทันทัน
ต่อครับ
ไปปึ๊บ
ไม่หมดสิ
ดูครับ
สองที
เวลาเหลือเยอะครับเหลือสามสิบห้าวินาทีครับ
หักไป
โอ้โห
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับ เราอยากท้าทายผู้หญิงแกร่งคนนี้ในโจทย์ขั้นสุดผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครท้าทายผู้หญิงคนใดในประเทศไทยด้วยโจทย์โจทย์นี้ครับใบเตยครับเชิญนั่นนี่ครับ ท่านคณะกรรมการครับเราบันทึกภารกิจไว้ล่วงหน้าแล้วไปชมพร้อมกันครับ และสถานที่ที่เราใช้ทดสอบน้องใบเตยวันนี้นะครับก็คือที่ธีรชัยคลังสินค้าครับขอบคุณมากๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และดูแลเป็นอย่างดีครับ ทีมงานกำหนดพื้นที่ครับนี่คือระยะทางครับ ใบเตยดูยังงงๆนะครับว่าเราจะท้าอะไร
โอ้ยอย่าบอกนะ
และนี่คือภารกิจของใบเตยครับ
โอ้ โอ้โห ไม่นะ
เราใช้รถบรรทุกเล็กครับ ซึ่งรถคันนี้หนัก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ครับ ใบเตยหน้ายังหวาดผวาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะเธอเป็นแฟนรายการครับ
อ๋อจะเพิ่มไปให้มันครบสามพันเหรอ
เธอรู้ว่ารายการเรา
ครับ
มักจะมีของแถมให้เสมอ
บ้าถามจริง
เราเพิ่มน้ำหนักครับ
หน้าเริ่มเหย่แล้วดู
ให้ครบสามพัน
เพิ่มเหล็กขึ้นไปครับ
ไอ้คนขึ้นมายืนอีก บ้าไปแล้ว โอ
เอาสิ
้ยโอ้ย
และเพิ่มน้ำหนักคนเข้าไปในรถครับ
เครียดเลยเนี่ย โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทำให้น้ำหนักตอนนี้นะครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า โอ้ย จะได้ไหมเนี่ยพี่
โอ้โห
บ้าไปแล้ว
สี่พันหนึ่งร้อยกิโลกรัม
โอ้โห โอ้โห
คือโจทย์ของน้องใบเตยครับ
เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะให้รถมาถึงจุดที่เรากำหนดไว้ก่อนครับ ใบเตย ใบหน้ามีคำถามเล็กน้อย และนี่คือภารกิจของเราครับใบเตยต้องดันรถที่มีน้ำหนักรวม สี่พันหนึ่งร้อย กิโลกรัมผ่านระยะทาง แปดสิบ เมตรภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาทีครับ หนูอยากจะถามทีมงานว่า
ใจคอทำด้วยอะไรคะพี่
แต่จากการทำข้อมูลนะครับเด็กคนนี้เป็นคนที่ชอบสิ่งท้าทายในชีวิต
ค่ะ
ครับ
เป้าหมายสูงสุดในซูโม่ตอนนี้หนูต้องการทำอะไร
อยากจะชนะแอนนาที่เป็นทีมรัสเซียค่ะ
อืม
อืมเพื่อที่จะ
เป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
นี่แหละ
เนี่ย วิธีคิดของเขา
ต้องได้ต้องได้
เอาใจช่วยใบเตยครับ ระยะทาง แปดสิบ เมตรครับ
พร้อมค่ะ
หนึ่งร้อย วินาทีครับ ไปแล้วครับจับเวลาครับ จังหวะแรกจะยากสุดนะครับ ไปแล้วครับ ข้างบนช่วยครับ
ข้างบนสงกรานต์แล้วเนี่ย ข้างบนสงกรานต์หรือไง
ช่วยได้เยอะบอกเลยว่าช่วยได้เยอะ
การปรบมือนั้นดูบันเทิงมาก
เวลา สิบแปด วินาที สิบเก้า วิ ยี่สิบ วิแล้วครับระยะทางไปเรื่อยๆครับตอนนี้ดูว่าน้องเข็นไหวแน่ครับน้องผลักแล้วก็ดันไหวแน่แต่เวลาจะทันไหมในระยะทางที่เรากำหนดครับ
โอ้ยนี่ต้องเร่งฝีเท้าอีกนะเนี่ยนะ
เวลาคือหนึ่งร้อยวินาทีนะครับ ที่ห้าสิบวินาทีควรได้สี่สิบเมตรนะครับ ได้ครับ นี่คือครึ่งทางทำสำเร็จอยู่นะครับ ไม่รู้จะล้าหรือเปล่านะครับ โอ้ยดูเหนื่อยครับ โอ้แข็งแกร่งมาก
เริ่มเปลี่ยนเสียงแล้วอุ้ย
เหลือสามสิบวิครับ
มีมีเบื่อ
แต่เหมือนใบเตยตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมครับ
เอาไปข้างบน
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
แรงตกไหมครับ
ตกค่ะตกแดดร้อนมากค่ะวันนี้
โอ้ยแต่แดดจ้าจริงๆกี้ฟ้าเปิดอ่ะ
โอ้โห เหลือยี่สิบวิครับ
โอ้ย ไปลูก
โอ้ย ใบเตยแรงอ่อนลงครับอ่อนแรงลงเยอะครับเวลาเหลือไม่ถึงสิบวิครับ เหลือไม่ถึงห้าวิครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห
โอเคนะ
โอ้โห สุดยอด โอ้โห
โอ้แม่คุณเอ้ย
วินาทีนั้นคือภูมิใจกับตัวเองมาก
ใช่ค่ะ กลับบ้านแล้วพี่
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ